สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม ro Twilight นะครับซึ่งก็เป็นวันที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับในวันนี้นะครับก็ได้เกิดการรวมเซิร์ฟขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอบอกก่อนเลยครับว่าพอรวมเซิร์ฟมาครั้งนี้คนก็เยอะมากขึ้นครับทำให้เราน่าจะเล่นสนุกมากขึ้นแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกิจกรรมช่วงทุ่มครึ่งนะครับนั่นก็คือหนีตายแดนเทวะนั่นเองครับ ซึ่งหลายๆคนที่ เล่นเกมนี้ก็จะเข้าใจเกี่ยวกับระบบเกมนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับมันจะเป็นการ ใช้คำว่าสามช่วงแล้วกันมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งคือช่วงที่เราตีมอนเก็บของไปเรื่อยๆนะครับและเราก็จะมีช่วงที่สองคือช่วงที่เราไปแย่งของจากคนอื่นนะครับ ส่วนช่วงที่สามเนี่ยเป็นช่วงที่เหลือพลังชีวิตสามซึ่งเราอาจจะต้องหนีเอาตัวรอดกันนิดนึงครับในกรณีที่ว่าคุณเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าซึ่งกิจกรรมนี้ก็ อนุญาตให้วิ่งหนีได้นะครับสำหรับใครที่มีทักษะหรือ movement ในการเคลื่อนที่หรืออะไรก็ตามนะครับคุณก็พยายามหลบหลบคู่ต่อสู้แข็งแกร่งให้เขาสู้กันเองก่อนก็ได้ครับคุณจะได้ติดอันดับ top ๆครับ ตอนนี้อาวุธเทพยังไม่ออกมาครับเราก็เลยยังไม่ต้องไปแย่งกับใครนะครับ แต่พอมีอาวุธเทพเริ่มออกมาครับผมจะเริ่มไปไล่แย่งของแล้วนะครับ เมื่อกี้บอสแมปขึ้นปะ อันเนี้ยปีกตกเพียปีกไหม เนี่ยบอสแมปนะครับ เหมือนว่าคนเขาจะตีเรานะเมื่อกี้ อ่ะและแน่นอนครับเราเราได้ปีกเทพมาครับผม แต่เมื่อกี้ผมเห็นมีคนมีดาบอยู่ข้างๆเราใช่ไหม เดี๋ยวเราแย่งดาบเขาเลยแล้วกันครับ อ่ะเราได้ดาบมาครับทีนี้ของเราเต็มตัวแล้วครับ ที่ทำได้คือเราอาจจะต้องเพ่นเพ่นเพ่นกันก่อนครับตอนนี้ ถ้าเราเพ่นไม่ได้เราอาจจะต้องสวนครับ เพ่นเพื่อเด้งเลือดกันก่อนนะครับเก็บเลือดเก็บอะไรก่อนมันอยู่ยังอยู่ในช่วงเก็บนะครับเราก็ไปแอบฟาร์มของของเราครับ เดี๋ยวจะมีคนตามมาหาเราเองครับเดี๋ยวจะมีคนตามมาหาเราเองจากฟังก์ชันตรงนี้นะครับ มันสามารถตามมาแย่งของกันได้นะครับ อ่ะ มันจะอยู่ในช่วงของช่วงเดี๋ยวพอพอถึงช่วงแย่งมาเดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาหาผมเองครับ เพราะว่าตอนนี้ผมครองของเทพอยู่สามชิ้นนะครับ ตัวนี้ผมก็จะไปเก็บอุปกรณ์ชิ้นอื่นก่อนให้มันครบๆนะครับ อ่าตอนนี้เป็นช่วงแย่งนะครับเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมาหาผมละนะครับ ผมพยายามจะไม่อยู่ตรงจุดวาร์ปนะครับเพราะว่ามันสามารถวาร์ปมาเติมกันได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายกิจกรรมช่วงสองทุ่มมาด้วยนะครับ เอามารวมในคลิปเดียวกันเลยนะ ของแดงยังขาดอีกหลายชิ้น เดี๋ยวผมจะย้ายที่นะครับ เพราะว่าผมจะไม่อยู่แมปที่บอสเกิดนะครับ มันจะเป็นเป้าสายตาครับ ถ้าอยู่แมปบอสเกิด ว่าคนอื่นเขาก็จะมาหาของบอสถูกไหมนะครับ เดี๋ยวมีบอสโจโจแมปนู้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องไปตีบอสเพื่อแย่งของกันนะครับ เราก็หาของชิ้นอื่นไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันจุดเกิดปะเนี่ย ทำไมเมื่อกี้มันวิ่งออกมาจากวาร์ปเลยนะครับ นั่นไง โอเค เขาย้ายแมปไปละ ของเทพอยู่ที่คนนี้สามชิ้นเลยนะ ตอนนี้เขาน่าจะไปตกเป็นเป้าครับ เพราะว่าคนอื่นไม่น่าจะมากล้าตีผมเท่าไหร่ ในวัน ในระหว่างที่คนอื่นไล่ตีกันอะ ส่วนผมเหรอ ฟาร์มยับ <laughs> ผมฟาร์มของยับเลยครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายอาจจะเป็นช่วงที่จะต้องมาตีกันละนะครับ ช่วงนั้นเราอาจจะวิ่งวิ่งหน่อยนึง เพราะว่า ช่วงแรกอะคนจะพยายามโฟกัสเราเป็นพิเศษครับ เอออาจจะวิ่งวิ่งหน่อยหน่อยนึงให้คนตีกันสักหน่อยนะครับ เราจะไม่เริ่มแบบโถมเลย เพราะว่ารอบก่อนอะผมดูแล้ว คือผมโถมปั๊บเนี่ยผมโดนลุมเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงแมปรวมแล้วครับ เดี๋ยวเราเราเปิดก่อนเลยแล้วกัน เอาคิวก่อน เอาคิวก่อน เพราะว่าถ้าเรามีคิวเราก็จะมีโอกาสชนะสูงด้วยเช่นกัน เอ้ย มันไม่นับคิวนี่หว่า แมปเนี้ย เดี๋ยวเราวิ่งก่อนแล้วกันนะครับ หาตำแหน่งก่อน เพราะว่ามันมีเวลาถึงสี่นาทีเลย แน่นอนครับว่าคนเนี่ย คนนี้จะโดนลุมก่อน เพราะว่าเขาจะไปลุมเอาของเทพกันนะครับ แต่ว่าเราเดินมาเจอพอดีระหว่างทางครับ ตัวนี้มีของเทพใช่ไหม เดี๋ยวเราตีตัวมีของเทพก่อนดีกว่า ไปไหน วิ่งเร็วด้วย เมื่อกี้วิ่งไปทางนู้นป่ะ อ่าโดนดิอย่างงี้ โดนลุม เขาวิ่งไปไหนแล้วเมื่อกี้วิ่งหายไปแล้ว เอาของเทพออกจากตัวซะหน่อย ให้คนอื่นเก็บ วิ่งเร็วนะ โอเค ของเทพไม่ตกแฮะ เพราะว่าผมมีของเทพอยู่แล้วนะครับ ต้องให้คนไม่มีของเทพฆ่าครับ เดี๋ยวคงใส่คนต้องฆ่าคนมีของเทพก่อนอะเพราะว่าไม่งั้นจะเป็นอุปสรรคต่อเราได้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค นี่หนึ่งตัว <laughs> วิ่งไม่ทัน เรียบร้อยนะครับ จบแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกิจกรรมช่วงสองทุ่มกันต่อนะครับ อ่ะโอเคครับ วันนี้เราอยู่ในกิจสองทุ่มนะครับ นั่นก็คือสังเวียนเกียรติยศนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการวิ่งไล่ฆ่ากันปกติเลยครับ เราเปิด auto skill ไว้เลยก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นวิ่งไล่ฆ่าปกติเลยนะ เอ๊ะ ผมลืมประมูลของป่ะ อันนี้ก็ง่ายครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ อันนี้มันจะเป็นวิ่งไล่ฆ่ากันเรื่อยๆครับ แค่นั้นเลยครับ แค่นั้นเลย อาจจะต้องระวังเรื่อง เรื่องที่คุณจะต้องไปวิ่งตามตูดใครแค่นั้นเองนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณโดนเขาลากไปเรื่อยๆอ่ะ คุณจะไม่ได้ตีเขาครับ แค่นั้นเลย วิ่งตามอยู่คนเดียวเลยนะ ถ้าเราไม่บังคับอ่ะ มันวิ่งตามไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย ทีนี้ถ้าคุณอยู่อันดับบนๆอ่ะ แล้วคุณคิดว่าในในห้องของคุณอ่ะ คุณไม่ไหวละ คุณวิ่งอย่างเดียวก็ได้ครับ ใช่ แต่แค่อาจจะต้องวิ่งให้พ้นแค่นั้นเอง จะตีตัวที่ตีเรา <laughs> วิ่งไปเจอผม วิ่งไปเจอผม ส่วนใหญ่ตัวแปลงร่างอ่ะ <laughs> น่าจะอัพเป็นไอ้ moving speed นะครับเพื่อนๆ move speed อ่ะ วิ่งโคตรเร็วอ่ะ ตอนแปลงร่างอ่ะ วิ่งไม่ทันนะ หายเลย โอ้เดี๋ยวออกค่าไปยี่สิบเก้า เท็ดดี้ค่าไปยี่สิบเจ็ด กว่าผมจะได้ทำสีสันนี่คืออีกสิบวันนะครับ โคตรนาน ผมจะปล่อยมันวิ่งออโต้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วใครขึ้นกำลังถูกโจมตีนะ ผมจะสวนนะครับ โอ้แปลงร่างซะหน่อยแล้วกัน ล็อกขาครับ เมื่อกี้แรงอยู่นะ ได้ไข่มาตีผมแรงๆนะ เมื่อกี้ ด็อกเตอร์ป่ะ ต้องฆ่าคนตีเราแรงๆก่อนนะ น่าจะด็อกเตอร์นี่แหละ เมื่อกี้ดูเลือดผมลดดิ ด็อกเตอร์แน่เลย อุ้ยโหดีออค่าหกสิบสอง ค่าเยอะจัง เดี๋ยวจะเจอห้องดีออนะครับ เดี๋ยวผมจะ กดดีอออย่างเดียวเลย เจอไหม ไม่เจอ จัดไปตรงกลาง จุดรวมพล ไม่มีแคว้นผมด้วยนี่หว่า ผมไม่ตีแคว้นตัวเองสิ จะตีแคว้นอื่น อยู่นั่นเอง วิ่งไปไหนมานี่สิ เดี๋ยวต้องตีให้เพื่อนเราขึ้นอันดับมาก่อน โอ้ยไม่ตาย ติดพิษตายไหม ตายเหมือนกัน โอ้โห ชาร์จทำแมวอะไรเนี่ย <laughs> โดนแน่ โดนแน่ อ้าวตายเองไปแล้วล่ะ เพื่อนเรามาโดนลูกหลงเลยตายแล้วนะ <laughs> เฮ้ยวิ่งไม่ทัน เรื่องที่สาม <laughs> ช่วยได้แค่นี้เลยเพื่อน เพื่อนเอ่ย ช่วยแค่นี้แหละ เหลืออีกรอบหนึ่งว่ะ หมดยัง หมดแล้ว โอ้โห ไม่ได้ที่หนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ คะแนนแพ้ไปสองร้อย นะครับ โอเค